เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรกนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงหลายท่านทราบกันดีอยู่นะครับช่องครูโด่ง Coin จะเป็นอีกหนึ่งช่อง ทางเลือกนะครับให้กับคนที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตร เข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับแล้วก็บางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมด้วย คลิปนี้ อี พี นี้ ครูโด่งอยากจะบอกนะครับว่าตอนนี้เหรียญ ที่ อยู่ในมือของครูโด่งนะครับกำลังเริ่มมีราคาแล้วก็มีเหรียญ ที่กำลังมีราคาสูงขึ้นอีกนะครับสำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวลองเข้ามาดูข้อมูลกัน เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงคลิปนี้ อี พี นี้นะครับจะเป็นเหรียญสิบ บาทกาญจนาภิเษก เหรียญสิบ บาทกาญจนาภิเษกนะครับต้องบอกว่าจำนวนการผลิตหลายร้อยล้านเหรียญนะครับไม่ว่าจะผลิตในประเทศไทยเองหรือว่าเขาจะเรียกกันว่าบล็อกไทยหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าบล็อกอิตาลีนะครับบล็อกไทยแล้วก็บล็อกอิตาลีผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญ มีความผิดพลาดออกมาเยอะบ้างเนี่ยเนี่ยอย่างก็เหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตทำให้ดูนะ เนี่ย เห็นไหมครับอันนี้เอียงเล็กๆน้อยๆนะเอียงเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็มีราคานะครับ เนี่ยเอียงเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็มีราคาเดี๋ยวครูโด่งหาเอียงเยอะๆดีกว่าเนาะนี่ อันนี้ก็เอียงอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับนี่เอียงแบบนี้ก็มีราคาหรือว่าถ้าเกิดจะเป็น นี่พระเศียรแบบนี้เลย ก็มีราคาสูงนะครับผลิตออกมาเยอะนะครับความคลาดเคลื่อนผิดพลาดก็เยอะนะนี่เห็นไหมอันนี้เป็นเหรียญพระเศียรกลับเลยนะ เนี่ยครูโด่งก็เก็บเอาไว้นะครับ เนี่ยมีคนมาขอซื้อก็ไม่ได้ขายนะ ทีนี้มาพูดถึงเหรียญ กาญจนาที่มีราคานะครับเหรียญหนึ่งถ้าเกิดเป็นพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับเนี่ยพวกนี้ก็หลักพันนะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญแบบนี้ก็หลักร้อยบาท มีอีกเหรียญอีกหนึ่งประเภทนะครับที่ออกมาแล้วมีราคาสูงนะครับแล้วก็ราคาสูงเพิ่มขึ้นด้วยเมื่อตอน ปลายปีที่แล้วราคาซื้อกันก็ ห้าพัน แปดพัน บาทนะครับตอนนี้มีการเล่นกันนี่ สองหมื่น เลยนะครับ สองหมื่น นี่แทบจะไม่อยู่ด้วยคนขายก็ไม่ได้คิดจะขายด้วยนะครับนั่นก็คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษก ที่เป็นสีเดียว นี่ครับผมลองดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาที่เป็นสีเดียว เหรียญนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับเหรียญผลิตผิดเนื้อเนี่ยแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมครูโด่งอยากแนะนำนะครับใครที่จะเป็นคนซื้อครูโด่งอยากให้ศึกษาให้ดีนะเหรียญสิบบาทกาญจนาที่เป็นสีเดียว ต้องเป็นชิ้นเดียวนะครับเป็นชิ้นเดียวเป็นเหรียญนิกเกิลเนี่ยต้องเป็นชิ้นเดียวกันนะไม่ใช่เป็นสองชิ้นแบบนี้นะครับต้องเป็นชิ้นเดียวกันเพราะว่ามันจะมีน้ำยาเขาเรียกว่าน้ำยานิกเกิลเอาไว้ชุบ ชุบเนี่ยออกมาเป็นสีนิกเกิลเลยล่ะเป็นสีนิกเกิลเลยมองดูเป็นยังไงก็เป็นนิกเกิลแต่ที่เขาทำไม่ได้ก็คือการทำให้มันเป็นชิ้นเดียวตอนนี้ยังหาวิธีทำไม่ได้นะครับแล้วก็พอเป็นเหรียญที่กำลังได้รับความนิยมครูโด่งมาทำคลิปเอาไว้เพราะว่าไม่อยากให้ใครนะครับบางทีอาจจะตกไปเป็นเหยื่อสำหรับพวกมิจฉาชีพที่ไปนำเหรียญปกติเนี่ยไปชุบนิกเกิลนะครับแล้วก็ออกมาขายเนี่ย ก็ต้องลองดูให้ดีนะครับ นี่ครับผมถ้าเกิดเป็นเหรียญสิบบาทกาญจนาของ ชิ้นเดียวนิกเกิลแท้ ต้องไม่มีรอยต่อของเหรียญนะครับวงในแล้วก็วงนอกครูโด่งเน้นย้ำนะ ถามว่าเหรียญแบบนี้ราคาขึ้นสูงไหมขึ้นสูงมากนะครับเพราะว่าเป็นการต้องการเป็นความต้องการนะครับของ คนที่เป็นนักสะสมก็ลองลองดูนะครับคลิปนี้ อี พี นี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะถามว่าครูโด่งก็ซื้ออยู่ไหมก็ถ้าเกิดไม่แพงมากครูโด่งก็ซื้อนะครับแต่ถามมีคนมาเสนอขายไหมมีแต่ว่ามันเป็นสองชิ้นครูโด่งเลยไม่เล่น คลิปนี้ อี พี นี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.